ชุกจะนี้นี่บักแตงคนวันตุนมัาชุกแด้จะสิวานบด้วยบัวานกันยังบัวหูได้บางนวลมันกวานบางนวลกับบัวานสิเอายังมาใส่จังหวมันบานนี่มีได้หน่อยอยู่ในนี้มีหกหน่อยเขื่อนนี่น้อยๆนี่น้อยเดียวนี่ mì húc nồi đấy, để đi nồi nào, Bất thân dài, đi há nồi chết nồi rồi, cái anh bực đèn, đi, đi xoong nồi cho nên ชองหน่อยสามหน่อยในหน่วยน,นันสี่หน่วยนะห,หนหานอยอยู่ในคอสนะน,น,นั่นหาน่ยวนอยเนี่ยว่าชุดเครื่องไปทอดีบเครื่องมันไปท,ทปอพีบทอดีบเรอพี่น้องเอาบวกบกับมีหน่วยได้เลยเนี่บวบสันดอเชิกกับชิมี่จักละ นี่ก็จะต่อยเอาไปจริงคือจะบริเกขึ้นนะขานใดก็มีเราคีขอาวขานใดขึ้นมาเป็นึึ่งกินเนงปลาชันเบิดสาเป็นนึ่งกินเอปาช่อนเบิด์ตเดือนหนึ่ง ปวกเน่าบริปุกปลูกปลกสันหน่วยเน้าหน่วยเญ้าโพดแกงหนึ่งก็จนมากินบล่าดีเลยทำมาชองมือกระคากเนี่ยมเห็นเลยกกินไปสนหนาปวกก็ไ่ได้สมักมากมากน้อยมากน้อยอันเดียมบวกเดียมนะนี่น้อยน่อเป็นได้แลเด้ ะกินเธอหนึ่งละกินี่ำว่าได้เป็นเนีกินน้าก็รสชาติหน่วงเนี่หน่วงนี่กระสองหน่อยเฮี้ยงกันไปเพื่อเดียวกินโบท่านคันว่าได้เป็นนายกากินโบท่านแก่ให้บอกไปกายวัดแต่ปีชีพชาหน่วยแก่ย้อนหยังย้อนกินโบท่านกินบวเตบอกว่ากินใน่ายเฮี้ยงอยังบี้วัตเฮ้ยเแม่ยัง พักตั้ดิ่งควาจสีได้แนวอยู่บ่านะ <c oughs> บกพริกเข็ดไาจะสีหน่วยลายได้พี่น้ะบางบ่ได้เอาบกพริกเขียวมาลุก,ก,กจะหน่วยหน่วยได้หลายหลายอยู่ บางทวดไโดเขาเมืองได้บ so ุญนี่นะลมจะมาพากันมาปุ๊กเอาลักใส่นี่ขับไหมขับไวไเป็นแบบนี้นะบักเด่นกับเงืดอนลายดีดอกเด่นกันนะเก็บประกอนในเครื่องตาบกเด่นชุกนลายได้บักเด่นคอย เป็นเนเป็นแต่หัวต่หัวต่อมันคืออันอีหยังนี่ยนะค่อคุยดีอีบอกก็ทษพี่น้องมันจะเป็นค่อยดีอีเป็นอันกรดแกรดเบืองเด้อมันกอดเด็กเก็บในเก็บกอกระยัอยู่กี่ดินหลายมันหน่วยหน่วยนี่ nuôi bọp này xí, xí ăn của nó nhau nè không vâng được sắp này, này nó phải kèn sổm sẽ với nó kèn sổm và sổm cày nó sắp này nè nó phải chèo hay chèo cho nó phật kín phụ điếu quá phật vô mặt vâng được นีสิบเรืองมันอยนในพายางเน,น,นาะพี่น้องมันอยนในกรีนเป่ากรีนออกบ้านบ้านได้ยี่ล้อนะโอ้ยเหยียบเขื่อมนมันชุก លុបវេតໄວបើអឹទីនកនេះបរិយាណនេះសឹងចឹងហ្នឹងផាន់ផាន់ຄືយ៉ាងនេះណាទីនកអឺក្នងជុកជុកក มันซุกๆหรือมันสีหวานกระเปาคนเป็นเดือดจางให้กินมักเด่นด้หลายกระมาคนใดเก็บมากินเนี่ยแทงหนอกเนี่ยพี่จะกวงกัดตรงนู้นค่ะจะมันออกไปหนอกนะกวงกวงบริายานคนกวงได้ดีถั่วเนบริเก็บมนันมันจะโอยลายจะโรคถิ่น ได้ได้แต่เ่าได้กินมันนโอเกคพวกพวกอะไรเห็ดเนื้ขัวพัดแฉบใช่ป่ะผูกนี่ไปดขี้ดินนี่แหละตั้งข้ามาเก็บอันนั้นนี่คอยกินมักเด่นตูวเด่นต้องหัน้าไหม Coverful lắm, chưa thấy được chút. Mười bảy tuần, mọi người. A paup nắm bụi, nắm đây nắm bụi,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  này bụi, nắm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  bụi, เพื่อนได้ปลูกไม่ใช่จริว้ไว้วาาคอยอะไนี่มันปลูกแต่ต้นใหญ่ต้นบักใหญ่เหี่ยวเฉยนี่ก็จะึ้นยุตตันนี้ันยังึ้นตัวนี้ก็คอยปลูกคือกันตัวนี้นะมันก็เหี่ยวข้างแดงตัวนี้ต้นบักใหญ่เหี่ยวชิดายังวไหมชิดานีเนาะ ไอปอหยากพักแวรป้อเฮยมาพักแวนไปกินเด้อหย่อยมีอะไรนี่เป็นนานชนุ่นโรคมตายไปจากนี่นหย่อนมาจะเป็นยังตัวยาเลยนี่หนามกมีบบ่หนามบ่มี ถั่วกระแหงเป็นอะไรเด้พี่น้องแหงเป็นอะไรวัดดุนล่ะนี่จะได้บบกมังกงตุ่นยัดไล่ไรจะเห็นจังไรมันอยู่ในแอฟแอไม่นี่ตุนใหญ่ดีใหญ่พอเป็นคุดออกได้ทุกพระเจ้าแจวออกได้ตุนใหญ่ดีแล้วนี่ เล็นข้าวจะปลูกบนไดกินได้พี่น้องเอาต้นนี้มันเป็นเบี้ยบดเอาเขาไปในเฮือนบัดออกมาเป็นอันเป็นหมากเป็นขาจะเห็ดใบอยู่ข้าวเหนียดองเบ่งปีนีิถ้าบะได้กินกะสีแต่บะเฮือนข้านียมันก็บพวมีบนใบบนใดหรอกเพราะว่าเฮือนมันมีเปอรซิมินอยู่เอาเขาลงใบเปอรซิมินเด็กตัวนี้ก็ย่ายายอยู่ สีเอาอยู่พอเป็นตามอยู่ซื้อคุมากก็เอาเศษคุจะไปไม่หญ่กว่าดีกว่าเดี๋ยวขุดปุบวานนี่ขุดเอาต้นมาตก็น้ำเขาคอยเบิดแล้วพี่น้องกินเก่งน้ำเขาเลยกลมนะบอลนี่นะแม่บอกพี่น้องกลมนะบอลนี่กำลังสิกลมเนาะเขาดำมานี่โกบักใจเลย แพยู่เอามากแกโปมันดนนะเก็บใส่นี้ไว้ให้มันเป็นพุยม,มันเปื่อยปีนาขึ้นมาเคบพี่น้องอยู่ดีไม่แหงเด้อพี่น้องเด้อโศกมันดำด้วยพี่น้องโอเคบายพี่น้องบาย